Read My Lips โดยครูพัฒน์พลเรือตรีหญิงดร.พัชรา วรักษร
Read My Lips วันนี้เป็นคำพูดของนักปรัชญาแล้วก็นักประวัติศาสตร์ชาวสกอต คือโทมัส คาร์ไลล์ โทมัส คาร์ไลล์พูดไว้สั้นๆว่า Every noble work is at first impossible ก็เป็นไอเดียกับ Read My Lips หลายๆ ครั้งที่เคยเสนอมานะคะ ก็คืองานที่ทรงคุณค่าทุกชิ้น ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในตอนเริ่มต้นเสมอ แปลว่าอะไรที่มันยากและมันดี มันก็ย่อมจะไม่ง่ายนะคะ เป็นเรื่องที่บอกให้เราทุกคนจงมีความพยายามค่ะ การที่เราจะประสบผลสำเร็จ เราต้องมีความพยายาม และเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายในที่สุดเองค่ะ
ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ NAVYTIME เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า